แต่ก่อนก็เห็นแค่เป็นท้องฟ้า ฟ้าที่ไกลและห่าง แต่หากสักครั้งได้บินขึ้นฟ้า ฟ้ากลายเป็นบ้านเรา ที่คอยห่วงแหนและรัก ต้องคอยพิทักษ์ด้วยชีวิตเรา และจะเฝ้าดูแล ตลอดไป
พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเขตดอนเมืองมีเครื่องบินเป็นร้อยลำเลยนะคุณผู้ชมครับคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยนะพาคุณลูกมาเที่ยวเนี่ยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ inspiration <laughs> ให้เด็กๆเนี่ยนะเพื่อโตขึ้นจะได้อยากเป็นนักบินไงเล่าซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วเครื่องบินบางลำของที่นี่นั้นยังมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีกด้วย
นี่คืออาคารประวัติศาสตร์จะเก็บเครื่องบินที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไว้เครื่องบินที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นเครื่องบินบริพัตรจำลองที่เราจำลองมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยออกแบบและสร้างเครื่องบินเองได้ นะครับแล้วก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลยวันที่เราบินเดินทางไปเยือนประเทศอินเดียนั้นตอนนั้นอินเดียอยู่ใต้การปกครองของอังกฤษ กงสุลอังกฤษที่ดูแลอินเดียอยู่เนี่ยยังบันทึกไว้แต่เขาไม่เชื่อว่าคนไทยสร้างเครื่องบินได้
สุดยอดเลย
ฝรั่งงงอ่ะเอางี้ดีกว่าฝรั่งงงว่าพี่ครั้งแรกก็ไปที่อินเดีย
สุดยอดเลยของไทย เป็น เดียก็เราที่เราเห็นในกระดานนะ
และครั้งที่สองก็ไปที่ฮานอยที่เราเห็นใช่
ใบพัดไม้ยังหายากปะ
ยากครับของเดิมเนี่ยไม่มีแล้วครับของเดิมไม่มีแล้วครับ
เขาแค่ทำเป็นจำลองขึ้นมา
โอ้ตรงแต่งบ้านสวยมากเลย มันแบบว่าตาเราเป็น
ว่าพี่
หลับตาเราเป็น
ทหารอากาศ
เป็นทหารกันถ้ามีใบพัดไม้กันไว้ในบ้านก็จะสวย
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แบบนี้เลย
เอาจริงไหม
เห็นป่ะ
นั่นแหละ ขึ้นไปแล้วก็นั่งบนเก้าอี้เลยครับ
มันฟิตป่ะมันฟิตป่ะ
ว่าพี่ตัวใหญ่ไป
ใจเย็นใจเย็นแม่มันเครื่องขึ้นมาแล้ว
โอ้
เย้ จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์นะครับ
โอ้มันใช้ได้มันหมุนได้
พิพิธภัณฑ์มีหน้าที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างจินตนาการให้กับผู้เยี่ยมชม
ถ้าผมขึ้นมาตอนเด็กนะผมเป็นนักบินแล้ว
โอ้โห เป็นเป็นบ้าไปเลยใช่ไหม
นักบินแล้ว
เด็กๆมาต้องได้แรงบันดาลใจนี่คือนี่คือจุดประสงค์ที่เรา
ครับ
ที่เราตั้งใจทำเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะบ๊อบบี้
ใช่ครับ ครับ
ใช่อยากเป็นนักบินแล้วไม่ไม่เอาเป็นพิธีกรพิธีกรเป็นนักบินแล้ว เอาไปทำความฝันมันให้เป็น ไปเรียนเลย
บ่นอะไรล่ะครับพี่บ๊อบบี้โอ้โหลงมาเหอะนะนี่ที่นี่ยังมีอีกหลายจุดให้เราได้ผจญภัยแล้วก็เรียนรู้เดี๋ยวมันมืดค่ำ
ต้องต้องแบบนี้ โอเค โอ้ดี
เห็นเครื่องบินที่สีสันสวยงามเนี่ย ตรงนี้เพื่อให้สังเกตได้ง่ายเพราะว่าเครื่องบินเครื่องนี้เคยรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
อืม
เรา ใช้สำหรับเป็นเครื่องพระที่นั่งให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เวลาที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงทรงเสด็จประพาสในทุกท้องถิ่นทั่วไทยยิ่งธุรกันดารมากแค่ไหน
ทรงงาน
อากาศยานก็จำเป็นมากเท่านั้นจริงๆเรามีกฎว่าไว้ว่าเวลาที่พระองค์ท่านประทับอยู่บนเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีผ้าม่านกั้นเพื่อความเป็นส่วนพระองค์แต่พระองค์ท่านเนี่ยไม่เคยให้ปิดม่านเลยเพราะเพราะว่าพระองค์ท่านมีประสงค์จะพูดคุยสอบถามแนะนำนักบินตลอดเวลานะครับแล้วก็ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆครับ
ค่ะ
จะเห็นเก้าอี้ที่ประทับของพระองค์ท่านจริงๆเราเราหาเครื่องยนต์เครื่องบินที่ดีที่สุดที่มีสองเครื่องยนต์ที่มีความปลอดภัยสูงสุดถวายพระองค์ท่าน
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเก้าอี้ที่ประทับพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ติดกับที่นั่งนักบินมาก
นักบิน
นักบิน
ใกล้ชิดเลย
พระชงท่านเนี่ยชนหลังที่นั่งเลยนะเพราะว่า ประสงค์ให้ผู้ติดตามเสด็จของพระองค์ท่านซึ่งประกอบด้วยแพทย์ชนบทหรือพัฒนากรชุมชนเนี่ยต้องไปด้วย
โอ้
จะได้ดูแลพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านได้อย่างทั่วถึงมาที่นี่ก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่นี่ครับ
ปีกทองคู่นภา ชาติศาสนาและองค์ประมุขแห่งไทย ห่วงและห่วงดังดวงใจทุกคนเทิดทูนยิ่งใหญ่เพื่อชาติไทยชีพพร้อมยอมพลี
นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการไปชมเครื่องบินที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับไม่เท่านั้นนะที่นี่ยังสอนให้เรานั้นทำเครื่องบินเองอีกด้วยอ่ะว้าวว้าวว้าวสุดยอดไหมเล่า เครื่องบินที่เขาสอนนั่นนะครับเป็นเครื่องบินกระดาษครับ <laughs> ของจริงคงไม่ไหวอ่ะแต่ไม่ใช่เครื่องบินกระดาษที่เราเองเคยพับเล่นตอนเด็กๆอันนั้นแหมมันธรรมดาไปอ่ะเขาจะพับเป็นโมเดลอย่างนี้เลยยังไงเล่า
ดูก็แค่พับงี้งี้งี้ อย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยยากเกินไปสำหรับหนูค่ะผอ
นี่คือ เด็กๆเจ็ดขวบทำได้
ฮะโหบ๊อบบี้เธอทำแล้วกันโหไม่ไหวตาตาไม่ตาไม่ได้เลยเนี่ย
เรือยังมีเลย ต้องมานั่งทำกันครับ ตัดเลยครับตัดเลยครับ
นี่กำลังฟังเปล่าอีกกำลังฟังเปล่า
ไม่ต้องกลัวว่าทำยากครับเพราะว่ากระดาษเนี่ยนะครับแหมเขาทำรอยตัดเอาให้เราเรียบร้อยแล้ว <laughs> แหมดีจังเลยอะเนาะแถมบอกเสร็จสรรพนะครับว่าตรงไหนตรงส่วนหัวส่วนหางส่วนปีกเราไม่ต้องทำอะไรอะมีหน้าที่ตัดพับติดเท่านั้นเองเดี๋ยวเป็นเครื่องบินเลย
เอาละเอาละหาเจอละ โอ้ยตายแล้ว
อันนี้เครื่องบินเราเนี่ยครับ ก็ลองจับจับ
ของหนูเบี้ยวอ่ะกองทัพอากาศไทยจะภูมิใจกับเราไหมเนี่ย
ตั้ง โอ้แม่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ของคุณพี่หนูแหม่แหม่ใกล้เสร็จแล้วครับส่วนของคุณพี่บ๊อบบี้นะฮะเอาไงคราวนี้เช้าเขายังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยมัวแต่พับเครื่องบินสมัยยังเด็กๆโอ้ยตั้งแต่ตัวเองอยู่อเมริกานู่นละมั้งเนี่ย
ไม่มีแบบนี้หรอกตอนนั้นผมเรียน พับ เครื่องบิน
เราก็เป็นลูกน้องลูกศิษย์ผอเนี่ย
เดี๋ยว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 มาชมไหมชมมาชมมาชมมาชม
เออ
แม่นมากเลยครับคุณพี่บ๊อบบี้ <laughs> พุ่งโดนหัวตะกล้องเลย <laughs> เจ็บไหม
ได้เสร็จยังแมม
อันนี้โดนน้ำท่วมที่ดอนเมือง
หงายท้องใช่ไหมอันนี้อันนี้หงายท้อง
ปลดประจำ ปลดประจำการ
สุดท้ายนะฮะก็ทำเสร็จด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแหมนี่คือเครื่องบินที่คู่เลิฟสร้างเองกับมือเลยสวยไหมเล่าอยากทำเครื่องบินแบบคู่เลิฟแล้วก็ได้เลยไปได้เลยนะบัดนี้ที่กองทัพอากาศเขาสอนแล้วก็มีแบบให้เลือกสรรกันเยอะแยะเลยนะคุณผู้ชมพักกันแวบหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าคู่เลิฟจะพาไปยิงจรวด